สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะมีรถตู้เข้าใหม่นะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางอีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะ บอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดนะคะ เลขไมล์อยู่เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะ ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้ากับโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ รับชมให้จบคลิปนะ รับรองว่าคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าอย่างที่ณัฐบอกเป็นรถตู้หน่วยงานปลดระวางเช่นเคยนะคะ ป้ายฟ้าเดิมแท้นะ เป็นตัว Commuter สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี ปี สองพันสิบแปด คันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยบอกเลยว่าสภาพสวยพร้อมใช้ภายในเป็นเบาะหนังสามแถวนะคะ คันนี้เป็นรถโฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าโฉมหน้าสั้นหลังคาสูง ป้ายทะเบียนลูกค้าได้เป็นป้ายนี้เลยนะคะฮอนคูกออ่าง สองเก้าห้าศูนย์ กรุงเทพมหานครนะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมสองเส้นนะคะ ส่วนฝากระโปรงด้านหน้านะลูกค้าสวยๆเลยนะคะ สันเหลี่ยมคมเนี่ยมีให้เห็นเด่นชัดนะ ไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะคะ อาจจะมีร่องรอยสะเก็ดหินบ้างเล็กๆน้อยๆนะลูกค้า ตรงนี้ไม่เน้นเก็บสีเนาะ เน้นเป็นสีเดิมโรงงานนะคะ เพราะว่าตัวสะเก็ดหินเนี่ยมันก็ไม่ได้เห็นเด่นชัด ไม่ได้ดูน่าเกลียดมากนะคะ ลูกค้า รับรองคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะคะ ใครที่มองหารถตู้ไว้ใช้งานอยู่ คันนี้นะฟรีดาวน์ได้ ขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ออกวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าห้ามพลาดเลยนะคะ ใครสนใจติดต่อหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้นะ ณัฐยินดีให้บริการนะคะสำหรับไฟหน้าของรถคันนี้นะ ลูกค้าได้เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้ณัฐเดินดูรายละเอียดให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าไฟหน้าเดิม ไฟท้ายเดิม หัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับเลยนะ รับรองว่าสวยถูกใจลูกค้าแน่นอนนะ ใครที่มองหารถตู้อยู่แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ สันเหลี่ยมคมด้านข้างตัวรถนะ ลูกค้ามีให้เห็นเด่นชัดนะคะ แล้วก็สันเหลี่ยมตรงโป่งซุ้มล้อนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดเช่นกันนะ ไม่มีรอยรักยิ้มเลยนะคะ ตัวล้อคันนี้นะได้เป็นล้อกระทะนะคะ เป็นสเปคเดิมๆมาจากโรงงาน มาจากป้ายแดงนะคะ เป็นล้อกระทะนะ ตัวยางนะคะ ลูกค้าได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะ ยางยี่ห้อดันลอปนะคะ ปี ยี่สิบสอง ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ขอบ สิบห้า นิ้วนะคะสำหรับคันนี้นะ สันเหลี่ยมคมนะคะ ด้านในนะจุดเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ สภาพเดิมเลยนะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานด้านในนะ มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมทั้งคันนะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ ซึ่งข้อดีของรถหน่วยงาน การเช็คระยะการ maintenance หรือว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยเขาจะเปลี่ยนศูนย์ตลอดเลยนะคะ ให้ดูกระจกหน้ารถนะคันนี้กระจกหน้าเดิมแท้ด้วยนะคะ ลูกค้านี่โลโก้มีติดอยู่นะ บอกเลยว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะ มาดูรายละเอียดภายในกันบ้างนะคะ ลูกค้าสำหรับด้านในนะ ได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าเบาะแถวหน้าเนี่ยเป็นเบาะทรงเดิมจากป้ายแดงนะคะ แต่ว่าหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะ โครงสร้างนะคะ ลูกค้าดึงขอบยางดูเลยนี่ ขอบยางประตูนะ ทั้งสองฝั่งนะคะ เดี๋ยวณัฐดึงให้ดู อ่ะ ค่อยๆออกนะมันแน่นมาก นี่จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ไม่มีรอยโป๊สีแต้มสีเลยนะ สภาพสวยเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่มองหารถตู้อยู่แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะ ผ่อนได้นานหกอ่าคันนี้ผ่อนได้นาน เจ็ด ปีนะคะ ลูกค้ามันแล้วแต่เงื่อนไขของไฟแนนซ์เนาะว่าแบงค์ไหนนะ ลูกค้าเข้าเงื่อนไขของแบงค์ไหนมากที่สุดนะคะ แต่ว่าผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปีนะสำหรับรถตู้นะคะ ภายในได้เป็นเบาะหนัง สาม แถว เก้า ที่นั่ง เบาะใหญ่ๆ เบาะ วี ไอ พี สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ มีที่พักแขน มี safety belt มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถูกกฎหมายแน่นอนนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้รถตู้นะคะ เวลาที่เราต่อภาษีเนี่ยมันต้องเป็นเบาะเก้าที่นั่งนะคะ อันนี้คือถูกกฎหมายเลยนะ แต่งมาให้เรียบร้อยสภาพสวยพร้อมใช้เลยนะคะ เป็นเบาะ วี ไอ พี ใหญ่ๆ สามแถวแบบนี้เลยนะ ตัวฝ้าเพดานไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะนะคะ ลูกค้า ฝ้าสวยๆ แอร์หลุม แอร์ราวใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็คันนี้นะลูกค้าติดม่านมาให้รอบคัน ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ตรงผนังด้านข้างนะเขาก็บุผนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าสวยมากนะ เกะสตูนะคะทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพสวยเลยคันนี้ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ นี่ดึงขอบยางออกมาสปอร์ตเม็ดอาร์ตเนี่ยเรียงตัวกลมๆให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ไม่มีรอยโป๊สีแต้มสีนะ ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์ได้ บอกเลยนะคะว่าคันนี้นะสภาพสวยพร้อมใช้จริงๆนะคะ ข้อมูลของรถนะคะออนไลน์ทั่วประเทศนะ ลูกค้าเช็คศูนย์โตโยต้าได้นะคะ การชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องเนี่ยไม่มีแน่นอนนะ การันตีให้เลยโครงสร้างเดิม บอดี้เดิมๆทั้งคันนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะลูกค้าสวยๆเลยนะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะใครสนใจห้ามพลาดนะคะสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีนะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สาม จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดนะ ประวัติเครดิตดี ดอกเบี้ย สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จัดฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนเริ่มต้นนะคะ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันนะ ออกวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ ป้ายทะเบียนนะฮอนกฮูกออ่าง สองเก้าห้าศูนย์ กรุงเทพมหานคร ป้ายนี้เลยนะคะ กระจกหลังก็ติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะ ไฟเบรกดวงที่สาม มีให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ มาดูโครงสร้างด้านหลังกันต่อนะ อ่ะ ตัวโครงสร้างด้านหลังนะคะ ตัวพื้นนะลูกค้าบอกเลยว่าสะอาดสะอ้าน ไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะนะคะ จุดเม็ดอาร์ตตรงคานด้านหลัง หก จุดมีให้เห็นเด่นชัดนะ คานสแตนเลสเนี่ยไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสามแถวเก้าที่นั่งนะ ติดฟิล์มมาให้รอบคัน ติดม่านมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายลูกค้าให้ดูไฟท้าย เดิมแท้จากโรงงานนะ ยี่ห้อนะคะไทโคอิโตะนะคะยี่ห้อเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะ ตัวจุดเม็ดอาร์ตด้านข้างนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัด ไม่มีรอยโป๊สีแต้มสีนะ ขอบยางจิกลงไปเห็นรอยเล็บชัดเจนนะคะ เบ้าโช้คด้านท้ายนะคะ สติกเกอร์คำเตือนเนี่ยมีติดอยู่นะ แล้วก็ตัวจุดเม็ดอาร์ตตรงด้านบนนะคะ นี่มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะ ให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนะคะ นี่ หัวน็อตนะ เดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ ไฟท้ายอีกหนึ่งฝั่งนะคะ ก็ยี่ห้อเดิมจากโรงงานนะไทโคอิโตะนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเช่นกันนะ ใครที่มองหารถตู้ไว้ใช้งานไว้วิ่งงาน รับส่งพนักงาน รับส่งนักท่องเที่ยว หรือว่ารับส่งนักเรียนเนี่ยติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยบอกเลยว่าเพชรยนต์มีรถตู้ให้เลือกเกือบ หกสิบ คันนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะลูกค้าท้ายเดิมหน้าเดิมหัวน็อตไม่ขยับไฟท้ายไฟหน้าเดิมแท้นะคะ เลขไมล์น้อยด้วยนะคันนี้ไมล์อยู่เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์หลักหมื่นกิโลนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ จองก่อนได้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านในนะคะ คันนี้ติดฟิล์มมาให้รอบคันติดม่านมาให้เรียบร้อยแล้วนะ สภาพพร้อมใช้นะคะ ลูกค้ามือจับประตูนะเป็นสีดำนะคะระบบเซ็นทรัลล็อกนะ กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยนะ เป็นพวงมาลัยเดิมๆเลยนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะ เดี๋ยวบิดกุญแจให้ดูนี่ เลขไมล์อยู่เพียง เก้าหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ ตัว แอร์ เป็น แอร์ อนาล็อกหมุนมือปรับได้ สี่ ระดับนะคะ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดเนาะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา สภาพสวยๆเลยนะคะ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ ลูกค้าอย่าลืมนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะ คันนี้เริ่มต้นกันที่ฟรีดาวน์นะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ใครที่สนใจก็ติดต่อหาณัฐได้เลยนะ คันนี้นะคะ ราคาค่าตัวอยู่เพียง แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นตัว Commuter สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี ปี สองพันสิบแปด นะคะ รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านหน้าตัวรถกันนะคะ เดี๋ยวณัฐเปิดในส่วนของกระโปรงด้านหน้าให้ดูเลย อ่ะ ด้านหน้าเปิดมาอย่างแรกเลยนะคะ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตนะคะ ตรงแก้มด้านข้างไม่มีรอยไขหรือว่าแก้มด้านในเนี่ยเดิมๆสีเดียวกับตัวรถเลยนะ ซีลเดิมๆไฟหน้าเดิมนะคะ ลูกค้า หัวน็อตฝากระโปรงนะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อน สติกเกอร์คำเตือนต่างๆนะคะ อยู่ครบเลยนะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ ตรงฝากระโปรง มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ หรือว่าตาปั๊มโตโยต้าตรงฝากระโปรงนะ มีติดอยู่เลยนะคะ ลูกค้า แผงจิ้งหรีดด้านหน้านะ ไม่มีซีดนะคะ สีดำๆเงาๆสวยๆเลยนะ มาร์คแต้มสีหัวน็อตนะคะ จากโรงงานมีให้เห็นเด่นชัด ตัวอินเตอร์ไม่มีล้มนะคะ ลูกค้าหรือว่าคานหน้ารถเนี่ยเดิมๆเลยสีเดียวกับตัวรถนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยยุบรอยเชื่อมรอยต่อไม่มีรอยบุบรอยชนนะคะ สภาพสวยเลยลูกค้ารับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ คันนี้นะเช็คประวัติศูนย์ได้ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะลูกค้าไปเช็คประวัติศูนย์หรือว่าไปตรวจสอบเจอว่ารถเนี่ยเคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเนี่ยเรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ลูกค้ารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยลูกค้าไม่ต้องกังวลนะรถของเราเนี่ยคัดเกรด เอ ทุกคันแน่นอนนะคะ ไว้ใจเพชรยนต์ได้เลยลูกค้าค่ะใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีแล้วนะแล้วก็มีรถตู้ให้เลือกเกือบหกสิบคันเลยนะคะ ใครที่มองหารถตู้อยู่ก็โทรหาณัฐได้นะลูกค้าณัฐยินดีให้บริการนะคะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ วันนี้ไม่ได้สตาร์ทเครื่องให้ฟังเลยนะ เพราะว่ารถมันน้ำมันหมดนะคะ ลูกค้าเมื่อกี้ก่อนที่จะมาเปิดคลิปเนี่ยลองสตาร์ทเช็คต่างๆให้และรถมันน้ำมันหมดเนาะแต่ว่าไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะ เครื่องยนต์ไม่มีสั่นไม่มีสถานนะ ได้เป็นเครื่องยนต์ยี่ห้อเดนโซนะคะ เครื่องยนต์เดนโซเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ คันนี้เป็นยี่ห้อ เดนโซเชื้อเพลิงดีเซลนะขนาด สามจุดศูนย์ นะคะ เครื่อง สามพัน เนาะ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า สี่ สูบนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ลูกค้า หัวน็อตไม่มีรอยไขเลยขยับเขยื้อนนะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าแผ่นเพจของรถนะมีติดอยู่นะคะ นี่แผ่นเพจไม่มีรอยไขเลยขยับเขยื้อนเลยนะ หรือว่าตรงฉนวนกันความร้อนใต้เบาะเนี่ยก็มีติดอยู่ครบเลยนะคะ ลูกค้านี่นะ เป็นรถหน่วยงานมือเดียวนะคะ ทะเบียน สองเก้าห้าศูนย์ นะ รถหน่วยงานปลดระวางนะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้นะ คันนี้สภาพสวยเลยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะลูกค้าบอกเลยคันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปีนะคะ แปดสิบสี่ งวดนะคะ ใช้โปรขับฟรี เก้าสิบ วันได้นะ ออกวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า และสำหรับลูกค้าที่ประวัติดีนะคะ ใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยลูกค้าค่ะ รถตู้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ติดต่อหาณัฐได้เลย แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับคันนี้นะ ป้ายทะเบียนนี้นะคะฮอนฮูกออ่าง สองเก้าห้าศูนย์ กรุงเทพมหานครนะคะ สนใจนะติดต่อหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลยนะ ณัฐยินดีให้บริการสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ